เดียวสำหรับช่วงนี้นะก็จะมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยวันนี้นี่เองนะก็ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเตรียมเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาร่างพระราชบัญญัติวาระแรกในวันที่ สามถึงห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยแนวคิดการจัดทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติแผนในระดับต่างๆ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน แล้วก็รวมถึงนโยบายสำคัญของรัฐบาลด้วยนะครับ แล้วก็มีการให้ความสำคัญกับการดำเนินการเพื่อยกระดับประเทศในทุกมิติ ให้ความสำคัญกับองค์การองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่มศักยภาพการถ่ายโอนภารกิจ การจัดการบริการสาธารณะลงมาแล้วก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดทำงบประมาณให้ครอบคลุมทุกแห่งแหล่งทุกแหล่งเงินทุนด้วย มีการดำเนินการตามกฎหมายระเบียบและมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง นะสำหรับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงิน สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาทเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างนะสำหรับสาระเนื้อหาร่างงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงิน สามล้านสี่แสนแปดหมื่น ล้านบาทนะ ก็เพิ่มขึ้นจากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท วงเงินปีที่แล้วก็อยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ ซึ่งจากกรอบรายจ่ายดังกล่าวก็มีการจำแนกตามยุทธศาสตร์ชาติ หก ด้าน ได้แก่ ยุทธศาสตร์ชาติความด้านความมั่นคงนะครับ วงเงิน สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปดจุดสอง ล้านบาท คิดเป็น สิบเอ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันวงเงินอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็น สิบเจ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและการเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์วงเงิน ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่จุดสอง ล้านบาท ก็คิดเป็น สิบหกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมวงเงิน เก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหกจุดสี่ ล้านบาท คิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนทางด้านของยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็จะอยู่ที่วงเงิน สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ล้านบาท คิดเป็น เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยุทธศาสตร์ชาติด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐวงเงิน เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบสองจุดห้า ล้านบาท คิดเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ในเรื่องของ การจัดสรรงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ส่วนใหญ่ก็จะถูกใช้ในการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมถึงร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสามห้า รองมาก็เป็นการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐที่ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง แล้วก็มีเรื่องของการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันร้อยละ สิบเจ็ดจุดศูนย์สอง นะครับ ก็จะมีการจำแนกงบประมาณตามช่วงวัยว่าประชาชนจะได้อะไรจากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้าง โดยในช่วงของวัยเด็กอายุ ศูนย์ ถึง หก ปีก็จะมีเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เงินอุดหนุนสงเคราะห์เด็กขาดแคลน เงินอุดหนุนช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูเด็กในครอบครัวอุปถัมภ์ กองทุนคุ้มคุ้มครองเด็กนะฮะ ในส่วนของช่วงวัยเรียน ก็จะเป็นช่วงของระดับประถมถึงมัธยมศึกษา แล้วก็รวมถึงอาชีวศึกษาด้วย ก็จะมีกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ช่วยเหลือผู้ขาดแคลนและด้อยโอกาสให้เข้าถึงนะครับ ถึงการจัดการศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สิบห้า ปี สนับสนุนปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนก็จะมีเรื่องของอาหารกลางวันแล้วก็นมด้วย ในส่วนของระดับอุดมศึกษาก็จะมีการสนับสนุนทางการศึกษาใน ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกนะฮะ แล้วก็ทุนประเภทอื่นๆ รวมถึงงบที่จะใช้ในการผลิตบุคลากรด้านสาธารณสุขด้วยนะฮะ แพทย์พยาบาลต่างๆนานานะครับ รวมถึงนักเทคนิคการแพทย์ด้วยนะ ก็ในส่วนของวัยแรงงานก็จะมีกองทุนของประกันสังคมนะครับ กองทุนการออมแห่งชาติ เงินอุดหนุนบำเหน็จบำนาญ ข้าราชการ ค่าใช้จ่ายเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจน ค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมแรงงานกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพวิถีใหม่เหมือนต้น แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มของวัยสูงอายุ ช่วงวัยสูงอายุก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของเบี้ยสูงอายุนะครับ เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบาก เงินอุดหนุนปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน กองทุนผู้สูงอายุ แล้วก็เงินอุดหนุนการจัดการศพนะ ในปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีการสะท้อนการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐ โดยมีการ ในช่วงของระยะสั้นก็จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะ แก้ปัญหาเร่งด่วน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดห้าเจ็ด ล้านบาท ก็จะแบ่งเป็นการแก้ปัญหาหนี้สินนะครับ ลดภาระค่าใช้จ่ายพลังงาน แล้วก็มีการผลักดันการท่องเที่ยวด้วย นะสำหรับระยะกลางและระยะยาวก็จะมีงบอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดห้า ล้านล้านบาท ก็จะสามารถสร้างรายได้เช่นการทูตเชิงรุกเจรจาการค้า การทำ Matching Fund ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ การสร้างโอกาสนะครับ เช่นการเร่งดำเนินการให้ประชาชนมีที่ดินทำกิน เปิดรับแรงงานและผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ สนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ แล้วก็รวมถึงกีฬาด้วย แล้วก็ในด้านของการสร้างคุณภาพชีวิตนะครับ ก็จะมีการพัฒนาระบบสาธารณสุขยกระดับ สามสิบ บาท การดูแลสิ่งแวดล้อมและแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า การปราบปรามยาเสพติด นะ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีด้านของ การวางรากฐานและโครงสร้างพื้นฐานใหม่เช่นการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เต็มรูปแบบในการปฏิบัติหน้าที่พื้นฐานอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ นะ สำหรับกระทรวงที่ได้รับการจัดงบประมาณสูงสุดหลักแสนล้านบาทห้าอันดับแรกก็ได้แก่ กระทรวงมหาดไทยนะครับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทซึ่งก็เพิ่มขึ้น แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับกระทรวงศึกษาธิการก็จะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของกระทรวงการคลังนะครับก็ได้รับการจัดสรรอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และกระทรวงกลาโหมนะก็ได้มีการ รับการจัดงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาทเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดท้ายอันดับที่ห้ากระทรวงคมนาคม ได้รับการจัดสรรงบประมาณสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบห้า ล้านบาทเพิ่มขึ้นที่ หนึ่งจุดห้า เอ่อ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกี้มากสุดแล้วอันนี้มาดูที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณน้อยที่สุด กันบ้างในส่วนของห้าอันดับแรก ก็ได้แก่กระทรวงพลังงานนะได้รับจัดสรร สองพันแปดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระทรวงอุตสาหกรรม สี่พันห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ กระทรวงพาณิชย์นะครับ หกพันแปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทได้รับจัดสรรเพิ่มขึ้น ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายกระทรวงวัฒนธรรมได้รับการจัดสรรงบประมาณ เจ็ดพันสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนนะครับได้เข้าใจในรายละเอียดการจัดทำร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลก็ได้จะทำงบประมาณฉบับประชาชนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาไว้ด้วย ซึ่งทางด้านของฝ่ายค้าน ก็ได้มีการเตรียมอภิปรายงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในทีมวิกฤตแบบใดทำไมจัดงบแบบนี้โดยมีประเด็นสำคัญที่จะอภิปรายดังต่อไปนี้นะครับก็คือเรื่องของ วิกฤตเศรษฐกิจ นะก็มีเรื่องของเศรษฐกิจไทยที่ยังซบเซาประชาชนยังเดือดร้อนรัฐบาลไม่มีนโยบายเศรษฐกิจที่ชัดเจนงบประมาณไม่ตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับ ในด้านของวิกฤตการศึกษาก็จะมีเรื่องของคุณภาพการศึกษายังต่ำเด็กไทยยังขาดโอกาสงบประมาณการศึกษาไม่เพียงพอ ในด้านของวิกฤตสาธารณสุขนะสาธารณสุขไทยก็ยังไม่พร้อมรับมือกับโรคระบาด ประชาชนเข้าถึงการรับรักษาพยาบาลได้ยาก งบประมาณสาธารณสุขไม่เพียงพอนะครับ ในด้านของวิกฤตสิ่งแวดล้อมก็จะมีของ เอ่อเรื่องราวปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ยังรุนแรง ทรัพยากรธรรมชาติที่ถูกทำลาย งบประมาณสิ่งแวดล้อมไม่เพียงพอ แล้วก็ในด้านของวิกฤตความเหลื่อมล้ำก็จะมีช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนยิ่งขยายขึ้นกว้างขึ้นนะ ประชาชนไม่เข้าถึงโอกาส งบประมาณไม่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของวิกฤตการเมือง รัฐบาลไร้เสถียรภาพ ประชาชนไม่ไว้วางใจรัฐบาล แล้วก็งบประมาณถูกใช้เพื่อการรักษาอำนาจนะครับ นี่ก็เป็น